ข้างนอกมันย่นเข้าไม่ได้มันเลยหลุดออกมาครับ พังผืดจะหลุดจะโค้งตัวเหมือนหนอนกำลังคืบอย่างนี้ แล้วก็จะหลุดออกมาเป็นใหญ่ๆถ้าท่านมีเนื้องอก ท่านนึกภาพนะ เอาเนื้องอกของท่านมาตั้งบนแผ่นนี้ ช่วงที่มดลูกหดตัวเข้า เนื้องอกมันจะรากมันจะกิ่วลงกิ่วลงกิ่วลงและหลุดออกมาครับแล้วก็จะมีเลือดไหล เพราะใครที่มีเนื้องอกนะจากเนื้องอกรากใหญ่ๆรากมันก็จะกิ่ว กิ่วเนี่ยกิ่วเล็กนิดเดียวเงี้ย แล้วมันหลุดออกมาเลยฮะแต่ต้องเจ็บครับ ใครที่มีเนื้องอกมีซีสต์ คุณเจ็บแน่นอนและก็จะมีเลือดไหลซึมออกมาแน่นอน ไม่ใช่ประจำเดือนครับ บอกนี่ฉันทำไมมีประจำเดือนสองสามรอบไหลซึมทั้งเดือนจนกว่าก้อนนี้จะหลุดพอก้อนนี้หลุดนะถ้ามีก้อนอื่นอีกก็มารัดไปเรื่อยจนหลุดจนออกมา เท่าที่เราประสบการณ์ก็คือถ้าไม่เกินสิบเซนหลุดหมดครับแต่ถ้าเกินสิบเซนอาจจะต้องให้หมอช่วยนะครับ แต่ก็ต้องเจ็บเพราะใครที่ทานสมุนไพรตัวนี้แล้วมีอาการเจ็บในท้องน้อยอย่าหยุดนะครับ ทานต่อเนื่องเดี๋ยวมันหลุดออกมาเองเพราะมดลูกมันหดตัวนะฮะเนื้องอกซีสต์พังผืดจะหลุดออกมาหมดปากมดลูกมันจะยกหลังสุด ช่วงที่มันยกปากมดลูกขึ้นอย่างเงี้ยมันแต่งตัวอย่างนี้นะฮะแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยปากมดลูกมันจะไหลลงต่ำอีกหน่อยนึง นั้นใครที่มดลูกต่ำกินไป สามสี่ วันไปแล้วปากมดลูกจะไหลต่ำลงมาอีกหน่อยนึงอย่าตกใจครับเพราะมันเรียวไงพอมันเรียวไหลลงมาอีก ทานสักสามอาทิตย์ครับ ทานสามที่มันยกขึ้นหมดเลยนะมันค่อยยกขึ้นยกขึ้นนะฮะแต่ควรทานอย่างน้อยสองเดือน อย่าหยุดนะฮะทานสองเดือนนะฮะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถามว่าเมื่อหายดีแล้วควรทานไหมเมื่อหายดีแล้วต่อไปทานเฉพาะวันที่มีประจำเดือนนะ ไม่มีประจำเดือนไม่ต้องทานหรือวันไหนไปกินน้ำมะพร้าวมาไปกินแกงกะทิมาเยอะๆก็ทานสักหนึ่งเม็ด ไม่ต้องทานเยอะนะครับมดลูกมันจะแต่งตัวเป็นรูปนี้ ค่อยๆหดคุณรู้ตัวเลยฮะมันมีต่อตุ๊บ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 ข้างในนี่ฮะมันจะรู้ตัวเลยของเสียจะไหลออกมาอาจจะไหลทะลักบางคนหลุดมาเป็นยวงๆนั่นคือพวกที่เป็นถุงน้ำ หลุดมาเป็นใหญ่ๆคือซีสต์หลุดมาเป็นก้อนคืออ่าหลุดมาเป็นใหญ่ๆคือพังผืดหลุดมาเป็นก้อนคือซีสต์หลุดออกมาหมดไม่รู้อะไรต่ออะไรจนตกใจว่ามันอะไรขนาดนี้เชียวเหรอ คุณจะเป็นอย่างนั้นแล้วหน้าท้องคุณจะแห้งลงแห้งลงแห้งลงสองข้างนี้นะแห้งลงข้างหน้ายุบลงไปหน่อยแต่สองข้างนี้ต้องแห้งลง คนอวบยังไงถึงอวบยังไงก็ต้องเข้าครับต้องแหลมแหลมนะผู้หญิงที่อวบอวบก็ต้องแหลมแหลมนะครับใครบ้างที่ต้องทานตัวนี้ ผู้หญิงที่เกิดมาทุกคนต้องทานหมดแล้วครับเพราะผู้หญิงทุกวันนี้มีปัญหาทุกคน ยิ่งเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆก็ยิ่งต้องทานแต่อาจจะทานเยอะกว่าคนอื่นอาจจะคืนเช้าสองเย็นสองนะต้องทานเยอะขึ้นหน่อยนะฮะถ้าผ่าคลอดต้องรอให้แผลที่ผ่าคลอดหายก่อนคือประมาณสิบห้าวันนะหลังจากนั้นค่อยทานถ้าคลอดปกติทานได้เลยนะครับพอมดลูกเป็นรูปนี้มาดูกันนะครับ หน้าท้องจะนูนตรงกลางข้างๆจะแฟบ เพราะใครก็แล้วแต่ที่มาขายผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้กับเรา ถ้าเขาเป็นผู้หญิงขอดูหน้าท้องคนขายครับ ถ้าหน้าท้องคนขายไม่นูนตรงกลางข้างๆไม่แฟบสมุนไพรของเขาไม่ออกฤทธิ์อย่าซื้อ นะครับ ประจำเดือนเมนมาไหลเลยครับเพราะมดลูกมันเรียวตัวแล้วเนี่ยฮะมดลูกมันเรียวตัวประจำเดือนมาไหลเลยไม่เตือนไม่บอกล่วงหน้าอีกแล้ว คุณต้องนับวันให้ถูกเตรียมผ้าอนามัยไว้เลยไหลลงข้างขาเลยแล้วครับคุณไม่รู้ตัวหรอกครับ ออกมาเป็นเลือดสดๆไม่มีลิ่มเลือดที่มีลิ่มเลือดก็เพราะว่ามันมาขัง ถ้าไม่มาขังไม่มีนะครับฤดูขาวมีครับแต่มีก่อนมีประจำเดือน และต้องไม่มีกลิ่น แต่ถ้ามีระหว่างเดือนฉันยังมีฤดูขาวอยู่นั้นบางทีเราอาจจะกินแป้งกินพวกเมล็ดพืชเข้าไปมันเลยขับออกมาเป็นแป้งแต่ต้องไม่มีกลิ่นถ้าไม่มีกลิ่นถือว่าปกติครับเพราะมดลูกเรามีน้ำไหลซึมตลอดเวลา ยิ่งถ้าคุณทานคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์เนี่ยน้ำไหลโจ๊กเลยนะมันพยายามเอาสารพิษต่างๆทั้งสะพังร่างกายเราออกนะครับตัวคลอโรฟิลล์ที่เราจะเข้ามาเนี่ยนะฮะอ่าช่องคลอดที่หลวมมันบีบตัวกระชับทันทีครับนะฮะมดลูกเนี่ยบีบตัวกระชับทันทีช่องคลอดจะกระชับทันทีนะฮะ อ่าวาดใหม่นะฮะ อ่า นะฮะช่องคลอดกระชับและกระชับทั้งแท่งนะครับไม่ใช่กระชับเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่ง กระชับดีมาก เอาเป็นว่าดีกว่าไปทำรีแพร์เพราะทำรีแพร์อยู่ได้หกเดือนคลายตัวอีกกลิ่นก็มีเหมือนเดิมนะฮะอันนี้กลิ่นหมดครับ มันจะมีได้ยังไงกลิ่นนะเมื่อไม่มีการหมักมดลูกเป็นรูปนี้ไม่มีการหมักกลิ่นก็ไม่มีช่องคลอดก็กระชับลมมีได้ยังไงในเมื่อมดลูกมันเหลือนิดเดียว มันก็จะไม่มีลมกดหน้าท้องยังไงมีเพศสัมพันธ์อะไรก็จะไม่มีลมอีกแล้วนะครับมะเร็งก็ ไม่เป็น ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งนั่นเองแต่ถ้าเป็นแล้วอาจจะต้องมีตัวอื่นช่วยแก้นะครับ พังผืดหลุดหมดครับซีสเนื้องอก ค่อยๆเลาะหลุดใครที่มีซีสใครที่มีซีสตั้งเป้าไว้สิบกล่องนะ ขึ้นไป ถ้าผ่าคลอดก็สิบกล่องขึ้นไป แปดขึ้นไปแล้วเอาเป็นว่าแปดกล่องแต่ถ้าคลอดเองคลอดปกติเนี่ยอยู่ประมาณห้าหกกล่องก็น่าจะเข้ารูปเข้ารอยนะครับคือคุณรู้ตัวคุณเองแต่ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นนะฮะปวดท้องเมนอายุสิบห้า สิบหกเนี่ยกล่องเดียวเท่านั้นครับอยู่เลยหน้าท้องแฟบหมดเลยตรงนี้ข้างๆแฟบหมดเลยนะฮะเพราะว่าพังผืดเขายังไม่มีหน้าอกอะไรตึงขึ้น แก้มที่ห้อยที่ย้อยขึ้น นะถุงใต้ตาอะไรแฟบหมดอะไรที่เป็นกล้ามเนื้อกระชับหมดแม้แต่กล้ามเนื้อหัวใจของคุณที่ไม่มีแรงบีบเลือด เป็นความดันต่ำดีขึ้นด้วยแต่ถ้าใครเป็นโรคหัวใจให้ทานเม็ดเดียวก่อนเริ่มเม็ดหนึ่งก่อน นะครับ อ่ะหูรูดที่หย่อนกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นี่สามกล่องเท่านั้นแหละ เฉพาะส่วนนี้นะฮะกลั้นปัสสาวะอยู่เบ่งปัสสาวะไม่ออกเนื่องจากปากมดลูกไหล <laughs> อย่างนี้ก็ สักห้ากล่อง ถ้าห้าสิบกิโลลงมานะถ้าแปดเก้าสิบก็จะต้องเพิ่มขึ้นอีกนะเป็นสิบกล่องนะมีเพศสัมพันธ์เคยเจ็บมันจะเจ็บได้ยังไงเมื่อปากมดลูกยกขึ้นหมด จะไม่เจ็บแล้วนะครับที่เจ็บเพราะเจ็บปากมดลูกไม่ได้เจ็บช่องคลอดนะครับประจำเดือนจะเริ่มมาเป็นปกติถ้าประจำเดือนไม่มาเนื่องจากเรามีพังผืดหนานะครับผิวใสลื่นแววมีสาบสาวนะฮะคือทาแป้งไม่ติดก็ทาติดนะฮะใครที่ติดลูกยากเตือนไว้ก่อนนะครับ คุณต้องกินยาคุมถ้าสมมุติไม่ต้องการมีลูกคุณต้องกินยาคุม ยาคุมกับของเราทำงานคนละส่วนนะครับไม่งั้นจะติดลูกอายุสี่สิบห้าเขายังท้องมาเลยนะฮะ แล้วก็ไม่แท้งใครที่เคยแท้งลูก คุณกินของเราให้ได้สองเดือนนะครับ ไม่แท้งแล้วต่อไปแต่ถ้าอยู่ๆติดลูกอีกแล้วมารู้จักเราวันนี้นะฮะ กลัวจะแท้งอีกคุณกินเลี้ยงไปสองเดือนเลี้ยงทั้งที่ตั้งครรภ์อยู่นะแต่ถ้าคนที่ไม่เคยแท้งลูกพอตั้งครรภ์ก็หยุดกิน ที่ต้องกินเลี้ยงเพื่อยกของเสียออกไม่งั้นมดลูกบิดตัวอีกเพราะพอพอไข่หลุดมาจากโพรงมดลูกมาอยู่ในมดลูกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันเจอเชื้อโรคเมื่อไหร่มันบิดตัวทันทีก็คือจะแท้งในเดือนที่สอง นะครับ มีเสน่ห์มีสาบสาวกับแฟนเรา สาบสาวนี่กลิ่นเป็นยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าเรารู้ตัวได้เลยว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์นะ แฟนหวงแหนห่วงใย เรามีลักษณะของการเชิญชวน รูปร่างหน้าตาเราเนี่ยมันมีลักษณะของการเชิญชวน มันเป็นยังไงก็ไปคิดเอานะฮะอารมณ์ทางเพศบางคนฉันไม่ชอบเรื่องพวกนี้กลับมาหมดครับ กลับมาหมดเลยจนผัวงงสามีงงเออเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาเรา ปากมดลูกที่ไม่ดูดอสุจิก็จะดูดอสุจิที่เขาเรียกว่ามันตอด ปากมดลูกมันเล็กทันทีนะมันดูดอสุจิดูดตุ๊บตุ๊บตุ๊บตรงปลายอวัยวะเพศของผู้ชายทันทีเลยนะแต่เฉพาะคนที่ยังพร้อมมีลูกนะครับ อายุตั้งห้าสิบไปแล้วคงไม่มีครับตั้งตอนนี้นะเพราะข้อนี้ไม่ได้ทุกคนนะ ปัสสาวะบ่อยต่อไปปัสสาวะนานๆครั้งปัสสาวะครั้งละเยอะๆนะครับ ปากช่องคลอดที่มันยุ่ยี่มันก็คือกล้ามเนื้อไง ปากช่องคลอดมันจัดรูปทรงใหม่คุณไม่ต้องไปขลิบไปทำศัลยกรรมใดทั้งสิ้นขอสามเดือน กินต่อเนื่องทุกอย่าง firm สวยหมดมีเสน่ห์มีสาบสาวดูดีหน้าตาสวยขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหาผู้หญิงที่โทรมๆมาครับ ผู้หญิงคนไหนที่โทรมๆอ่ะกินสัก หกถึงแปด กล่องรู้เรื่องครับ <laughs> รู้เรื่อง แล้วกินไปเนี่ยนะฮะ คนที่กินแล้วมีผลข้างเคียงคือคนที่เป็นโรคกระเพาะกินแล้วจะมีอาการคล้ายๆจะอ้วกหรืออ้วกเลยเพราะเป็นสมุนไพรร้อน วิธีกินก็คือกินข้าวไปครึ่งจานกินตัวนี้ แล้วก็กินข้าวครึ่งจานถมให้มันเจือจาง ถ้าโรคลำไส้อักเสบกินแล้วท้องร่วง นะก็กินเหมือนกันกินปนไป สมุนไพรตัวนี้ออกฤทธิ์ดีที่สุดตอนที่เรานอนหลับเพราะฉะนั้นกินแล้วนอนดีที่สุดจะนอนกลางวันกลางคืนแล้วแต่ กินก่อนนอน ตอนมื้อตอนเช้าถ้าต้องการเร่งนะกินตอนเช้าด้วยนะมื้อตอนเช้าถ้ากินตอนตีสามตีสี่แล้วไปนอนต่อยิ่งดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะฮะหรือนอนกลางวันกินกลางวันครับ นะแล้วแต่มันทำงานดีสุดตอนนอนนะครับ คนที่ผิวแห้ง ทานแล้วอาจจะมีผื่นขึ้นเพราะว่ามันดันน้ำมันไม่ดี นะไขมันที่ไม่ดีมันดันออกมาทางผิวผิวจะมันขึ้นหน้าหนาวอย่างนี้เนี่ยนะใครที่ต้องใช้โลชั่นถ้าทานสมุนไพรตัวนี้แทบไม่ต้องใช้แต่ถ้าใครผิวแห้งเนี่ยมันดันไม่ออกครับเพราะผิวเราชิดเกินไป มันจะดันไม่ออกพอดันไม่ออกมันอยู่ใต้ชั้นผิวพออยู่ใต้ชั้นผิวเราเลยคัน ใครที่คันวิธีแก้หยุดกินอาหารเค็มทันทีครับเพราะอาหารเค็มทำให้ไขมันเป็นก้อนใหญ่ ไขมันแพ้ความเค็มมันเป็นก้อนใหญ่คนอ้วนก็ต้องหยุดกินเค็มถ้ายังกินเค็มไม่หายนะความอ้วนก็เป็นโยโย่งั้นใครต้องการลดน้ำหนักนี่ง่ายนิดเดียวครับหยุดกินเค็มน้ำหนักลดเองฮะ นะเพราะคนที่ผิวแห้งกินแล้วคันให้หยุดกินเค็มแล้วกินน้ำอุ่นเพื่อให้เหงื่อออก นั่นคือทางแก้ นะครับนั่นคือทางแก้บางคนกินแล้วเจริญอาหารเพราะสมุนไพรทุกชนิดกินแล้วเจริญอาหารหมดครับ บางคนอ้วนแต่มีน้อยเปอร์เซ็นต์น้อยร้อยคนมีสองสามคนหยุดเค็มตัวเดียวหยุดเค็มคุณไม่หิวเพราะถ้าคุณกินเค็มมันจะหิวเพราะเค็มไปบล็อกการทำงานของเอนไซม์ในร่างกายทำให้ขบวนการย่อยทำงานผิดพลาดหมดเลยทำให้ร่างกายขาดสารอาหารแล้วมันดึงอาหารอีกฉันยังไม่ได้กินทั้งที่กินไปแล้วนะครับ นะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะกับประสบการณ์ที่